จะมาเล่าเรื่องแมวตาเพชรนะคะ ที่บ้านได้เลี้ยงแมวมาตัวเมียตัวหนึ่งคนเอามาให้เป็นแมวสามสี หางกวักนะคะ สวยมาก1 ปีผ่านไปแมวท้อง แล้วก็จนครบกำหนดคลอดก็ได้คลอดแมวมา3 ตัว2 ตัวแรกเป็นตัวเมีย ตัวที่3เป็นตัวผู้แต่สีทอง2 ตัวแรกเป็น ทองผสมดำจะออกดำแล้วก็ จะเป็นลายเสือ แต่ตัวที่3น่ะ เป็นสีเหลืองสีทอง แล้วตอนเนี้ย ก็ได้ทำคลอดเองทุกอย่างแมวช่วยแมวเบ่งช่วยอะไรทำเอง แล้วตอนนี้พอคลอดออกมาได้ประมาณ8 วัน ก็จะเห็น ตัวที่3ตัวผู้น่ะแววตามันเป็นประกายสีน้ำเงิน คือมันเริ่มลืมตาใช่ไหมวันที่8ถึงวันที่10เราก็สังเกตจนถึงวันที่15มันก็จะมีเวลาโดนแสงมันจะสะท้อนออกมาเป็นสีน้ำเงิน เหมือนสีน้ำทะเล แล้วก็นี้ รอบๆเปลือกตาข้างในน่ะที่ข้างในมันจะเป็นสีคล้ายๆสีน้ำเงินกับสีเขียวรอบๆแต่ไม่ใช่ตานอกนะ แล้วตอนนี้ ก็เลี้ยงไปมาประมาณ ได้3 เดือน เขาก็ตาปกตินะแต่เวลาตาโดนแสงปุ๊บตาเขาจะเปลี่ยนสีบางทีเป็นสีม่วง บางทีเป็นสีฟ้าบางทีเป็นสีเขียวมรกตบางทีก็เป็นแสง เหมือนเวลาโดนไฟส่องมันจะเป็นแสงตาโตประมาณนี้ กลางวันก็โดนก็เป็นกลางคืนก็ยิ่งสว่างตอนนี้แต่ถ้า แมวอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกแมวตาเพชรไหมแต่พระอาจารย์บอกว่าใช่ แล้วตอนนี้ เราก็ได้สังเกตมาระยะหนึ่งคือมันจะเป็น ตัวผู้กับตัวแรกที่ตาเขาจะ มีแสงนะ แต่เขาไม่ได้เห็นตลอดเวลานะคะแต่เขาไม่ได้เห็นให้เราเห็นเนี่ยตลอดเวลา คือเราขอดูเราต้องพูดดีๆค่ะก็ขอดูกับเขาดีๆหรืออาจจะเป็นวันโกน วันพระอย่างนี้ก็อาจจะได้เห็นเยอะหน่อยค่ะ แล้วทีนี้ เขาไม่ได้มีไข่อันเดียวเขามีไข่2 อันสำหรับตัวผู้แต่ตัวเมียเนี่ยตาก็เป็นเหมือนกัน ก็คือตัวสุดท้องอาจจะเห็นชัดเจนมากเลยแต่ว่าตัวกลางอ่ะเป็นตัวเมียน่ะตาก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าจะให้เห็นเป็นบางครั้งก็เลยสงสัยว่า แมวตาเพชรเนี่ย มันการขึ้นอยู่กับบุญวาสนาหนูเชื่อเพราะหนูเป็นคนทำบุญ มาตั้งแต่เด็ก คือทำบุญสะสมทุกอย่างรอบข้างเนี่ยทำบุญมาหมดเลยก็ไม่คิดว่าแล้วตอนนี้ยิ่งโตตามก็ยิ่งแบบคือทำให้เราเห็นแต่คนมาดูเนี่ยเขาไม่เห็นนะคะแต่ว่าเขาจะให้เราเห็นเฉพาะที่ว่า เราขอดูกับเขารักเราอ่ะคือความรักอ่ะเมื่อเราให้ของเขากินที่ถูกใจเนี่ยแล้วเราขอดูเนี่ยเขาจะให้เราเห็นทันทีค่ะ ก็แปลกดีค่ะ